Nice Hotel ถึงแล้วค่ะ hotel ที่พักนะคะ Scandic Hotel นะคะ สะอาดโคตรๆเลยนะคะ ห้องใหญ่กว้างมากเลยฮะนอนแบบสบายเด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะถึงแล้วค่ะ hotel เพื่อนๆค่ะ Scandic Hotel นะคะ ห้องใหญ่มากเลยนะคะ เออนอนสองเตียงแบบ นี่นะ เตียง เตียงนอน ในห้องเห็นไหม เห็นปะ โอ้ Scandic Hotel นะเพื่อนๆนะคะ ได้หน้าต่างได้วิวนะคะ อยู่ชั้นหกนะคะ ชั้นหกนะคะ เออ เขาบอกว่า เตียงนี้สะอาด ผ่านการตรวจฆ่าเชื้อโรค ผ่านการ ตรวจฆ่าเชื้อโรค ปลอกหมอนที่นอนทุกอย่างนะคะ ผ่านการตรวจเชื้อโรค นะคะชอบตรงนี้แหละค่ะชอบตรงนี้ค่ะ ชอบมากๆเลย ชอบมากๆนะคะเพราะว่าเขามีการตรวจสอบก่อนนะคะ มีการตรวจสอบก่อนที่ ที่นอนหมอนมุ้งทุกอย่างนะคะที่จะให้ลูกค้ามานอนเนาะเพื่อนๆ โอ้ไฟอยู่ตรงไหนวะไอ้หน้าสวยๆมาก นะคะเขาจะวางไว้ตรงนี้นะคะนั่นคือการผ่านการพาสไลด์ฆ่าเชื้อโรคทุกอย่างนะคิวแบคทีเรียทุกอย่าง แล้วก็ วิวข้างนอก ดูวิว วิวข้างนอกนะคะ เออกลางวันตอนเช้าค่อยดูเนาะนะคะเอา นะคะ ชอบมากๆค่ะสะอาดโคตรๆนะคะเพราะว่ามีการผ่านการฆ่าเชื้อโรค Scandic Hotel นะคะยุโรป นะ อี ยู เด็กปื๊บปื๊บปื๊บ โอ้สบายโคตรๆเลยเพื่อน นะคะ โคตรสบายเลย สั่งพิซซ่ามากินที่ที่ที่ห้องด้วยนะคะ ขี้เกียจตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะเพื่อนๆนะคะตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มนะสามทุ่มของ ยุโรปของ <laughs> North อี ยู โอ้โหลบสิบองศาเพื่อน โอ้โหหนาวโคตรๆเลยนะคะ ลบสิบองศา นอนไปเลยถางไปเลยนะคะ สวยมากค่ะ Scandic Hotel ห้อง สวยเนาะ สวยโคตรๆเลยนะคะ อืมนี่นะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับระบบ network online marketing นะคะสบายอย่างเงี้ยนะคะ Freedom Life Freedom Style Freedom Economic Freedom Time นะคะเราสามารถขับรถท่องเที่ยวได้ทั่วยุโรปนะคะ <laughs> ทะลุได้นะคะทั่วยุโรปสามสิบแปดประเทศขับรถขับรถผ่านเส้นทาง อี ยู นะคะเส้นทาง อี ยู มีทีวีให้ดูได้ ยังไม่ได้เปิดทีวีเลย มีทีวีด้วย ห้องสวยสวยโคตรๆเลย Star Wars มีรูปโลกด้วยรูปโลกอยู่บนเพดาน อ่า Universal อะ Universal เย้เนาะ อู้อ่ะ เดี๋ยวนะสวยๆเออ เพื่อนกินพิซซ่าแล้วนะมันไม่รอพี่คิมแล้วเออ โอ้สบายโคตรๆนะ นี่อยู่บนเตียง <laughs> นะคะ อืมเราก็ ท่องเที่ยวในยุโรปนะมันสบายแบบนี้แล้วเพื่อนๆนะคะเพราะว่าการที่เราจะ มีอิสรภาพนะคะอิสรภาพของตัวเองนะคะอิสรภาพทางเวลาอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทาง economic นะคะแล้วก็ freedom time lifestyle นะคะโอ้ วันนี้พี่กิมตัดผมใหม่ เดี๋ยวกลางวันค่อยดูเนาะเออ วันนี้พี่กิมตัดผม ตัดผมสั้น ตัดผมใหม่เดี๋ยวกลางวันค่อยดูนะ จะสวยมากกว่านี้อีกนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ โรงแรม Scandic Hotel นะคะมันสะอาดโคตรๆเลยประทับใจตรงนี้นะคะที่นอนเขาจะมีการตรวจสอบพาสเจอไรส์ฆ่าเชื้อโรคทุกอย่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เออ โอ้ Open ที วี ไว้ เดี๋ยว Open ที วี รีโมทอยู่ตรงนี้เออ ดูฟุตบอลดูกีฬาโอลิมปิกโอลิมปิกโอลิมปิกนะคะเออ นะ จะดู กีฬาโอลิมปิกโอลิมปิก โอลิมปิกที่ Winter Olympic นะคะมิลานโนเพื่อนๆนะคะ กีฬา sport Winter Olympic โอ้ร้อนแล้วร้อนแล้วอยู่ในห้องร้อนแล้ว <laughs> นะคะ ข้างนอกหนาวนะคะ ข้างนอกเอ่อ ข้างนอกเอ่อบรรยากาศลบสิบองศา ดู โอลิมปิก อิตาลี เพิ่งกลับมานะคะเราเพิ่งกลับมา เพิ่งขับรถ กลับมานะคะวันนี้ขับรถทั้งวันค่ะ เราขับรถจากอิตาลีมาที่ North Scandinavian นะคะ เราเพิ่งขับรถมานะคะ ดู โอลิมปิกโอลิมปิก นะคะอิตาลี เอ่อ เห็นไหม เออนะคะก็เพิ่งขับรถมาถึงนะเพื่อนๆนะคะเพิ่งขับรถมาถึงก็ อืม <laughs> หิวก็หิวนะคะหิวก็จอดปั๊มน้ำมันนะเพื่อนๆจอดปั๊มน้ำมันแล้วก็กินขนมปังกาแฟนะคะ เอ่อ วันพรุ่งนี้ก็ต้องเอ่อไปพบลูกค้านะคะก็วันวันพรุ่งนี้วันจันทร์ก็เป็นเริ่มวันที่แห่งการสร้างเม็ดเงินร้อยล้านนะคะ <laughs> นะคะพรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เป็นวันที่สร้างเม็ดเงินร้อยล้านผ่านโลกออนไลน์นะคะ สร้างเม็ดเงินร้อยล้านผ่านระบบดิจิทัล online marketing นะคะนะคะอาชีพ ที่สร้างอิสรภาพทางเวลาอิสรภาพทางการเงินกินหรูอยู่สบายนะ ในโรงแรม Scandic Hotel นะ เห็นไหม Scandic Hotel ยุโรปมีสาขาทั่วยุโรปเลยนะคะ ชอบที่ว่าเตียงนอนสะอาด เรานอนกับเพื่อนใช่ไหมฮะสองคนแต่เตียงแยกอะ เออ เราก็ไม่ต้องมาหายใจรดกัน มึงนอนเตียงมึงกูนอนเตียงกูไม่ต้องมาถีบมายันกันนะ สบายโคตรๆเลยข้างบนฝ้าเพดานรูปโลก เออดาวอังคาร so ชีวิต ชีวิตดีๆ ชีวิตเลือกได้นะเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเลือกชีวิตดีๆด้วยกันนะคะ แล้วก็ ใครมีคำถามคำตอบอะไรก็ส่งคำถามแชทเข้ามาคุยกันได้นะคะ เออเพราะว่าพี่กิมขับรถยาวเลยฮะเอ่อออกจากอิตาลีเมื่อวานนี้นะคะ ออกจากมิลานโนขับออกจากมิลานโนเมื่อวานนี้นะคะ ขับมา ออกจากอิตาลีมิลานโนเมื่อวานนี้นะคะ หกเก้าโมงเช้ากิน breakfast ก่อนนะคะ แล้วก็ <laughs> หนาวโคตรๆเลยลบสิบองศานะคะ กลางวันก็ประมาณห้าองศา แต่ตอนนี้สิบองศาแล้วนะคะพี่กิมตัดผมสั้นนะคะ เดี๋ยวกลางวันวันไหนสวยๆค่อยดูกันเนาะค่อยดู <laughs> ตัดผมสั้นนะคะ ตัดผมสั้นเพราะว่า ผมยาวมันผมไม่รักดี ผมยาวมัน แตกแห้งระแหงมันไม่รักดี ตัดสั้นเลยนะคะ เออกินหรูอยู่ดีต้องมีชีวิตแบบนี้นะคะ ชีวิตแบบเออ เออเราทำธุรกิจออนไลน์ network marketing ใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ มันสบายโคตรๆอ่ะ มัน luxury luxury in my life. I I feeling you know no matter the hotel, uh, four star hotel or five star hotel นะ uh, but I feel luxury in my life you know like a uh, freedom time, freedom time, uh, freedom economic, freedom time, freedom economic, freedom life นะคะ อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางเวลา อิสรภาพของชีวิตนะคะ แล้วเราไม่ได้ทำงานไปเป็นเบ้ให้กับใครนะคะเราทำงานด้วยธุรกิจ สตาร์ทอัพด้วยธุรกิจ entrepreneur ของตัวเราเอง เราเป็นผู้ประกอบการฮะแล้วเราทำธุรกิจในระบบออนไลน์ พี่คิมไม่ได้ทำธุรกิจในระบบออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายบ้านและที่ดินทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นโบรกเกอร์ realtor agency ในอาชีพของพี่คิมนะคะ ก็ เป็นอาชีพที่แบบอะไรอะ มีความสบายอะสะดวกสบายโคตรๆเลยอะนะคะเพื่อนๆ แล้ว เราไม่ต้องทำงานไปเป็นเบ๊ใครนะคะ ใครอยากมีชีวิตดีๆ แบบพี่คิมนะคะ ทักเข้ามา inbox เข้ามานะคะ แล้วก็พี่คิมสอนสอนในระบบออนไลน์ด้วยนะคะ สอนสอนนักเรียนนะคะในคอร์สนะคะสร้างร้อยล้านผ่านโลกออนไลน์ สร้างตัวตนนะคะ สร้างธุรกิจ business พันล้าน with with เอ่อ เอ ไอ Network นะคะนะคะสร้างธุรกิจพันล้านในร้อยล้านพันล้านผ่าน เอ ไอ Network นะคะ เอ ไอ Digital Marketing นะคะ เอ ไอ System นะคะ ตอนนี้ เอ ไอ System มาทำทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ เหมือนแบบพี่คิม Booking Hotel ใช่ไหมเรานั่งขับรถมาเรา book book ในรถเลยนะคะ ขับรถมาระหว่างกลางทาง เราจะนอนโรงแรมไหน เราจะพักโรงแรมไหนนะคะ เรา booking ได้สบายๆเลยด้วยระบบ เอ ไอ System นะคะ ระบบดิจิทัลด้วยนะคะ การจ่ายเงินการ payment ทุกอย่างเป็นระบบดิจิทัลนะคะ คือเอ่อ ใส่แค่รหัส คิว อาร์ code แล้วก็ตัดตัดหมายเลขบัญชีเราได้เลยนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับของทางธนาคารนะคะ เป็น secret สุดยอดของระบบยุโรปธนาคาร banking นะคะ ที่พวก scammer มันไม่สามารถมาเจาะทะลุทะลวงเอาหมายเลขบัญชีธนาคารเราได้นะคะ ข้อสำคัญนะคะ การจ่ายเงินในระบบดิจิทัลนะคะ ในยุโรปนะคะ แค่คุณพี่คิมแค่เขียนแค่ คิว เอ่อเอ่อชาร์เอ่อสแกน คิว อาร์ code ใช่ไหมของโรงแรมนี้ แล้วก็จ่ายเงินสั่งจ่ายด้วยระบบดิจิทัลนะคะแล้วโรงแรมสามารถ cut out กับเอ่อ account บัญชีของพี่คิมได้เลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายบัตรเครดิตไม่ต้องจ่ายอะไรเลยค่ะเพราะว่าเป็นการเอ่อ payment แบบระบบดิจิทัล <laughs> ดิจิทัลหมายถึง ระบบ high technology นะจ่ายเงินด้วยแบบ ด้วยด้วยหมายเลขรหัสอ่ะ <laughs> เออง่ายๆ ไม่ได้ใช้บัตรเครดิต ไม่ต้องใช้บัตร ไม่ต้องใช้บัตรวีซ่ามาสเตอร์ไม่ต้องใช้บัตรอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ คุณสแกนสแกนโรงแรม สแกนสแกน คิว อาร์ code ของโรงแรมเขา แล้วคุณก็ใส่รหัสของตัวคุณเองให้ให้โรงแรมตัดหมายเลขบัญชีธนาคารตามรหัส digital money banking ของเรา มันสบายนะ ปลอดภัยนะเออเพราะว่าพวก scammer ไม่สามารถเจาะทะลุทะลวงตัวนี้ได้นะคะเพื่อนๆนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ใครเข้ามาในไลฟ์นี้ก็พี่กิมให้ข้อคิดดีๆนะคะให้ให้ อะไรล่ะ พี่กิมให้ ให้คอมเมนต์ดีๆนะคะ กับเพื่อนๆนะคะ การกินหรูอยู่ดีอยู่สบายนะคะ แต่งตัวก็สบายๆค่ะพี่กิมก็ใส่ยีนธรรมดา เสื้อขนขนแพะขนแกะธรรมดา ใส่ยีนธรรมดาเห็นไหม พี่กิมก็ไม่ได้ใส่หลุยส์เวอร์ตองนะคะแต่การต้อนรับของโรงแรมเขาต้อนรับเราแบบโหยแบบ วี ไอ พี เลยต้อนรับเรา <laughs> เออเออ ส่วนมากคนมองที่หน้านะคะ การต้อนรับมองที่หน้ามองที่ผมในสรีระการวางตัวทุกอย่างนะคะ คนที่เขาต้อนรับเราดีอะขนาดโรงแรม five star hotel เงี้ย four star hotel five star hotel ของ Scandic Hotel อะนะคะ ทุกๆ hotel นะคะถ้าเป็นระบบสี่ดาวห้าดาว เขาไม่ได้มองหรอกค่ะคุณใส่หลุยส์เวอร์ตองเดินเข้ามาหรือใส่ ปานาฬิกาปาเต้เข้ามาเขาไม่ได้สนใจนะคะเขาสนใจว่าหน้าตา บุคลิกลักษณะนะคะ ไม่ใช่ฮิปปี้ไม่ใช่ลุงลัง ไม่ใช่แบบมนุษย์ลุงลังเจาะหูเจาะตาทั่วกะโหลกกะลาเจาะหน้าเป็นแบบมนุษย์กบ <laughs> ไม่ได้นะคะ อันนั้นไม่เขาจะมีความแบบไม่ค่อยไว้วางใจนะในสภาพให้จิตวิปริตหรือเปล่าว่า ถ้ามาอยู่ในโรงแรมของกูอะไรเงี้ย จะรบกวนลูกค้าในโรงแรมกูเปล่าวะ เออ นะคะ ก็ <laughs> ทีวีโฆษณา นะคะ โรงแรม รูปนักร้อง <laughs> เอามาติดโชว์ด้วยนักร้องนะคะโอเคหันมาคุยกับพี่คิมนะคะก็ ตอนนี้ใช้ network ของโรงแรมและ Wi-Fi นะคะเพิ่งมาถึงนะคะ เพื่อนพี่คิมก็ทานพิซซ่านะคะเราก็สั่งพิซซ่า พิซซ่าอเมริกันพิซซ่ามาทานนะคะ ก็ โอเคเนาะใครมีอะไรดีๆนะคะทักเข้ามานะคะชีวิตเลิศหรูนะคะตอนที่พี่คิมไลฟ์ไปเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงก็คือตอนนั้นจอดที่ปั๊มน้ำมันนะคะเรา เข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันแล้วก็เราสั่งกาแฟสั่งขนมปังซื้อกาแฟขนมปังมาทานนะคะโอเคเนาะแล้วชีวิตดีๆชีวิตเลือกได้เดี๋ยวกลางวันจะไลฟ์ให้ดูนะคะโรงแรมหรูหราหมาเห่าเลยค่ะ Scandic Hotel นะคะสะอาดโคตรๆพี่คิมชอบชอบมากๆก็คือการสะอาด hygienic นะคะโรงแรมก็ ที่นอนปลอกหมอนทุกอย่างนะคะเตียงแยกสองเตียง นอนถีบมา <laughs> นอนถีบกันได้นะเออนะคะโอ้ชอบที่ความสะอาดนะคะพี่กิมชอบที่ความสะอาดของโรงแรมเขานะคะเพื่อนๆชอบที่ความสะอาดของโรงแรมนะคะอ่าไม่ได้ไม่ได้สนใจว่าโรงแรมบางที่สกปรกหมอนเหม็นปลอกหมอนเหม็นนะเหม็นสาบเหม็นเหงื่อคนนะคะเหมือนเหงื่อพวกคนที่เขานอนผ่านไปเขาไม่ได้ซักเขาไม่ได้แบบ พาสเจอไรส์อ่ะเขาไม่ได้พาสเจอไรส์ไม่ได้ hygienic ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคอ่ะนะพี่คิมก็หวาดกลัวตัวนี้เพราะช่วงไวรัสโควิดนะโรงแรมทุกโรงแรมต้องสะอาดสะอาดโคตรๆเลยแม้กระทั่งพื้นเพื้นทุกอย่างเนี่ยต้องสะอาดห้องนงห้องน้ำนะคะต้องสะอาดหมดเลยนะคะ เนี่ยมันถึงจะสมกับเป็นโรงแรมที่แบบนะคะสี่ดาว <laughs> เนาะโอเคราคาก็ไม่ไม่สูงมากตอนนี้ low season นะ low season ราคาไม่สูงมากนะคะไม่ใช่ high season high season ช่วง summer นะคะ high season โรงแรมทุกโรงแรมทั่วทั่วทั่วยุโรปเลยค่ะราคาแพงสูงมากแต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็น เอ่อ low season ไปแล้วนะคะ มันไม่ใช่ high season นะคะ ก็โอเคเนาะ อยากบอกเพื่อนๆนะคะ การทำธุรกิจออนไลน์ network marketing นะคะอะไรพี่คิมเป็น entrepreneur เพื่อนๆก็เป็นต้องการที่จะ start up เป็นผู้ประกอบการนะคะ เพื่อนๆที่ต้องการ start up เป็นผู้ประกอบการนะ จะต้องเข้ามาศึกษาเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างในระบบ เอ ไอ System นะคะ ระบบ เอ ไอ System ช่วยได้มากเลยนะคะช่วยช่วยได้มากๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่า คุณรู้แค่นี้ทำแค่นี้ไปได้แค่นี้ แต่ระบบ เอ ไอ System มันจะสามารถส่งผลต่อส่งผลต่อเนื่องขึ้นไปถึงระดับพันเท่าทวีคูณนะคะพันเท่าทวีคูณนะคะแล้วการทำงานการทำงานทุกอย่างนะคะ ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อย ไม่ต้องใช้พนักงานมากมายนะคะพี่คิมทำงานคนเดียวเอ่อ บินล่อนรอบยุโรปนะคะก็โอเค ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็สบายเพราะว่ามี เอ ไอ เป็นตัวช่วยนะคะ พี่คิมมี เอ ไอ เป็นตัวช่วย พี่คิมทำงานสบายโคตรๆเลยนะคะ บินลอดรอบยุโรปนะคะ ในฐานะที่พี่คิม เป็น broker realtor agency นะคะ ระบบอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านหรือที่ดินเป็นตัวแทนนะคะ แล้วก็เป็น ทำอาชีพเสริมก็คือเป็นอาจารย์สอนนะคะ ให้น้องๆเกี่ยวกับระบบการสร้างตัวตน การสร้างธุรกิจ การทำระบบ marketing ทุกอย่างนะคะ การเจาะฐานตลาด การวิเคราะห์การตลาด การเจาะฐานลูกค้า การศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับตลาดเศรษฐกิจโลกนะคะ แล้วก็ในระบบ เอ ไอ System ด้วยเข้ามาเสริมทุกอย่างเข้ามา connection ทุกอย่างนะคะ connection ทุกอย่างในระบบ เอ ไอ System ในการบริหารธุรกิจนะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจเพื่อนๆจะเล็กจะใหญ่จะเล็กจะใหญ่ไม่ก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านโชห่วย แต่ถ้าคุณทำธุรกิจเป็นนะคะ คุณขายได้วันละหนึ่งล้าน วันละหนึ่งล้านหนึ่งล้านด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกง คุณสามารถขายได้วันละหนึ่งล้านเช่นเดียวกันนะคะ ใครอยากได้วันละหนึ่งล้านนะทักเข้ามานะคะ ใครอยากรู้เทคนิคนะคะ แม่ค้าพ่อค้าขายส้มตำขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวราดแกงนะคะ ใครอยากรู้เทคนิคว่าวันเดียวสร้างได้หนึ่งร้อยหนึ่งล้านเนี่ยในวันเดียวสร้างได้ยังไงนะคะแล้วเข้ามานะคะ inbox เข้ามาแล้วกิ๊บจะสอนให้นะคะ จะปล่อยความรู้ปล่อยวิชาให้หมดเลยไม่มีกั๊กด้วย รุ่นนี้ไม่มีกั๊กนะคะ ปล่อยให้หมดเลยวิชาความรู้ทุกอย่างนะคะ หนึ่งหนึ่งวันหนึ่งล้านบาทในวันเดียวนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้แบบโคตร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 เลยนะคะ ได้โคตรจริงๆเลยนะคะไม่ใช่ว่าเล่นๆนะเพื่อนๆ ทุกวันนี้การสร้างตัวตนในโลกระบบโซเชียลระบบออนไลน์ network ไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะ Gemini ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็นระบบ network นะคะว่าทุกอย่างโลกโซเชียลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะ Instagram ทุกอย่าง ยูทูบเบอร์นะคะสตาร์ทอัพโปรแกรมเมอร์นะคะ chatbot ชาร์ตพอดแคสต์อะไรเงี้ยคุณทำทุกรายการนะคะ ทุกรายการถ้าอยากรวยจับสิ่งใกล้ตัวนะคะจับสิ่งใกล้ตัวออกมา ออกมาเสนอ ออกมาทำข่าวออกมาเสนอ ออกจับสิ่งใกล้ตัว จับสิ่งที่คุณมองเห็นนะใกล้ๆตัวนะคะ ออกมาทำข่าวออกมาทำ present ออกมายื่นข้อเสนออมาช่วยแก้ไขให้กับ บุคคลที่กำลังเกิดปัญหานะคะเราถ้าเราสามารถเจาะประเด็นว่าเราสามารถช่วยเหลือคนที่เกิดปัญหาได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ความสำเร็จนะคะพวกเกี่ยวกับระบบ follow เป็นล้านเนี่ยนั่นแหละคือตัวเงินนะคะ คนที่ follow คุณเน่ะเข้ามาเป็นเป็นพันเป็นร้อยเป็นล้าน เป็นแสนคนนะคะพวกระบบ follow นั่นแหละค่ะคือตัวเงินที่วิ่งเข้ามาหาคุณ เขาจะพิจารณาทุกอย่างพิจารณาแบบเออในการทำงานของคุณ ในการใช้ชีวิตของคุณ มันกินหรูอยู่ดีจริงไหมสุขสบายจริงไหมร้อยล้านในวันเดียว ใช่ ขายอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านและที่ดินนะ เป็น broker agency หนึ่งร้อยล้านภายในวันเดียว โอเคเลยสำเร็จด้วยนะคะแล้วยิ่งอยู่ในยุโรปนี่แบบขายง่ายสบายบือเลยค่ะนะคะซื้อง่ายขายคล่องมากนะคะ ในระบบยุโรปร้อยล้านภายในวันเดียวนะ ระบบอสังหาริมทรัพย์ real estate นะสุดยอดทำได้ แล้วทำได้จริงด้วยนะคะ พี่กิมทำได้จริงกล้าออกมาบอกนะคะตะลุยรอบยุโรปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น summer winter นะคะ spring autumn นะคะสี่ฤดูกาลนะคะ เราไม่เคยแคร์เพราะว่าอยู่ที่ยุโรปอยู่จนชินแล้วค่ะ ไม่ว่าจะลบสิบยี่สิบสามสิบองศา snow ท่วมหัวก็ชินซะแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวพี่กิมขอตัวกินพิซซ่าก่อนนะ โอเคนะ ขอกินขอขอกินดินเนอร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว ตื่นเช้ามามาไลฟ์คุยกันต่อ โอเคเนาะแล้วจะมาส่งให้ดูนะคะโรงแรมนี้สะอาดโคตรๆเลยนะใครอยากมีชีวิตดีๆ มีชีวิตที่เลิศหรู กินหรูอยู่ดีนอนสบายอย่างเงี้ยนะ เออโรงแรมสี่ดาวห้าดาวอย่างเงี้ยนะนะ โอเคเลยนะ นะ ทักเข้ามานะคะ ใครอยากมีชีวิตดีๆแบบนี้นะคะ ธุรกิจออนไลน์ network marketing ระบบดิ ระบบดิจิทัล ระบบ เอ ไอ System คุณไม่ต้องกลัวนะฮะพันเท่าทวีคูณ คุณจะรวยพันเท่าทวีคูณ ถ้าคุณรู้จักเทคนิคของมันนะคะ ใช้ skill set นะศักยภาพในตัวนะคะ skill set mindset focus นะคะ self confidence นะคะ use your purpose เป้าหมายของชีวิตที่คุณต้องการ แค่นั้นแหละค่ะสำเร็จทุกประการนะคะ เอาใครอยากเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ สอนกันทั้งปีจันทร์พุธศุกร์นะคะ สอนวันละสองชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ในระบบออนไลน์ system marketing นะคะ digital marketing นะคะ เกี่ยวกับทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาด วางแผนการตลาด เจาะฐานตลาดโลกเศรษฐกิจทุกอย่างนะคะ ในระบบ เอ ไอ System ด้วย โอเคเนาะสอนเบิ้ลเลยค่ะสอนในระบบ เอ ไอ System ให้ด้วยนะคะ แถมให้ด้วยนะคะ โอเค ระบบออนไลน์สอนกันได้ทั่วโลกเลยนะคะ สอนกันสบายๆเลย จันทร์พุธศุกร์วันละสองชั่วโมงนะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับนักเรียนหนึ่งปีเต็มนะคะหนึ่งปีเต็มนะคะโอเคเนาะนะคะ แล้วใครต้องการเรียน pivot นะคะส่วนตัว ทักมาได้นะ พี่คิมสามารถบินไปสอนถึงประเทศคุณได้นะคะ ภายในยุโรป สามสิบแปด ประเทศพี่คิมสามารถบินไปสอนคุณได้นะคะ pivot นะคะ ระบบพรีเมียมเลยฮะเจอตัวแล้วก็สอนกันสามวันสามคืน โรงแรมที่พักอาหารพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ โรงแรมสี่ดาวห้าดาวแบบเนี้ยแบบเนี้ยสี่ดาวห้าดาวเนี่ยสองเตียงอย่างเงี้ยนะฮะสี่ดาวห้าดาวเงี้ยพร้อม ที่พักอาหารพร้อมนะสามวันสามคืนนะเพื่อนๆนะคะสองแสนห้าหมื่นบาทต่อหนึ่งคนนะคะ สามีสมัครภรรยาเรียนฟรี ภรรยาสมัครสามีเรียนฟรี โอเค two in one นะ บอกมาเลยค่ะ ในยุโรปพี่คิมสามารถบินไปสอน สอนเทคนิคเกี่ยวกับการทำการตลาด วิเคราะห์การตลาด เจาะฐานตลาด สร้างตัวตน สร้างตลาดนะเจาะฐานตลาดโลกเศรษฐกิจโลกเลย โอเคเนาะอ่ะมาเริ่มต้นชีวิตด้วยกันนะคะ กินหรูอยู่ดีแบบนี้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันเพื่อนๆ แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จ ไม่ใช่พี่คิมประสบผลสำเร็จคนเดียว เพื่อนๆทุกคนสามารถประสบผลสำเร็จไปพร้อมๆกันกับพี่คิม เราจะสำเร็จไปด้วยกัน ร่ำรวยร้อยล้านพันล้านไปด้วยกัน โอเคเนาะ bye bye bye. Thanks for watching, my friend. Thanks for watching. Okay, bye bye.